สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้องกระซิบนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องไข่กำลังนอนอยู่ค่ะ เห็นกี่ทีกี่ทีนะคะ ก็นอนตลอดเลยใช่ไหมล่ะคะวันนี้ค่ะ เลยให้น้องนะคะมานอนบนขนมปังค่ะ ในเมนูขนมปังชีสไข่หลุมค่ะ เมนูนี้นะคะจะเป็นไข่อยู่ข้างบนค่ะ แล้วก็เป็นชีสเยิ้มๆนะคะไส้ข้างในค่ะจะมีเบคอนนะคะ แล้วก็ไข่ขาวอร่อยแน่นอนค่ะ วิธีการทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ เพียงแค่มีขนมปังชีสแล้วก็เบคอนนะคะ จบเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากทำแล้วนะคะ ไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำขนมปังชีสไข่หลุมกันเลยค่ะ มิ้นจะเริ่มจากการเอามีดนะคะ มากรีดค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ บริเวณตรงกลางขนมปังค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ กดลงไปค่ะ ให้เป็นหลุมค่ะ เติมนะคะ ตัวเบคอนลงไปค่ะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ค่ะ ส่วนรอบๆนะคะ เราจะโรยด้วยชีสหนาๆค่ะ ซึ่งก็จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะสำหรับที่ใช้ทำพิซซ่าค่ะ มันก็จะมีความยืด จากนั้นเราก็จะเอาไปอบกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะเอาไปอบค่ะ ที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ ไฟบนล่างค่ะ แล้วก็จะใช้เวลานะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ หรือว่าเรานะคะจะสังเกตจากการที่ไข่เขานะคะ จะสุกเรียบร้อยแล้วก็ชีสขอบเขานะคะ จะเยิ้มค่ะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันค่ะ โดยมิ้นจะใช้ตัวเบคอนอันนี้นะคะ มาห่มผ้าให้กับเจ้าไข่น้อยค่ะ และก็จะใช้ตัวสาหร่ายค่ะ มาติดเป็นลูกตาแล้วก็ปากกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูขนมปังชีสไข่หลุมค่ะ